ปลาโจรหนึ่งตัวนะครับผม
พอน้ำแกงเริ่มเดือดก็ใส่ปลาลงไปนะครับผม ใส่เสร็จก็อย่าอ้วนนะครับเดี๋ยวปลาข้าวนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมแกงส้มปลาหม้อนะครับกับมันขี้หนูนะครับผม น่ากินมากๆเลย สวัสดีครับผมพบกับจงวิถีคนป่าพรุควนเคร็งนะครับวันนี้ว่างๆก็ไปดูไส้ดักปลากันแล้วนะครับผมอ่าปลามาเก่งนะครับก็มีไลน์คอมเมนต์นะครับผมวายเก่งส้มวันนี้ผมไปดูไส้ดักปลาเจ้าปลามาเก่งส้มนะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ปลาเลยนะครับผม ก็มาตึงไส้ดักปลาเลยนะครับลูกเล็กที่ได้ปลานะครับผม
ปลาฉลาด ในปลาลาดหนึ่งตัวเร็วนะครับอืมเลื่อนลงในเรือเลย ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับ ปลาช่อนหนึ่งตัวเนี่ย ปลาโจรหนึ่งตัวนะครับผม ได้ นี่อ้วนเรียนนะปลานะ <laughs> นายโจรเปิดอีกหนึ่งตัวนะครับผม ตกปิดไว้ปลาโจร ตัวนี้เลย น้ำเวลเวลตรงมีตัวมีตัว ปลาโม
ก็ดูไซดักปลาหมดแล้วนะครับผมวันนี้ปลาก็ไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าฝนตกอยู่สองวันเลยนะครับผม เมื่อฝนแบบนี้ปลาจะเศร้าฝนนะครับปลาจะอยู่ที่เดียวไม่ออกไปไหนนะครับผม ก็เลยได้น้อยนะครับรอบนี้ เดี๋ยวกลับบ้านไปทำกับข้าวกันนะครับผม ได้ปลามาห้าตัวก็ได้ที่ทำกับข้าวพอดีเลยนะครับ วันนี้จะเอาไปแกงส้มนะครับผม
เปิดพ้นปลาไม่ค่อยได้
ปลาช่อนปลาหม้อ
ขึ้นเลย
ช่วงนี้ผมก็ทำเบ็ดปูเบ็ดตุ้งตั้งไว้แล้วนะครับเดี๋ยวโลน้ำลดเด็ดอกดีๆก็ได้ไปอกไปหากันแน่นอนเลยนะครับผม เดี๋ยวจะได้ชมคลิปกันนะครับ ก็มาถึงบ้านแล้วนะครับผมปลาที่ได้วันนี้ก็ได้ทักที่เก่งพอดีเลยนะครับผม ได้เป็นปลาโจรร่องตัวปลาหม้อร่องตัวแล้วก็ปลาจลาดหนึ่งตัวนะครับผม นี่ปลาโจรก็ลืมอ้วนๆเลยนะครับปลาหม้อก็ตัวสวยๆเลย เดี๋ยวมาทำแกงส้มนะครับวันนี้ ก็ตำปลาเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวปักปลาเสด็จน้ำนะครับผมมาต้มมันกินูกันโตนะครับ ปลาสุกอยาก วันนี้แกงส้มก็จ่ายเกยกลางกันแล้วนะครับผมเกยกลางตีห้าเองนะครับจ่ายปลาที่ว่าตายตายเอามา ตำเกยปลาแล้วก็เอามาตำแกงนะครับผมละลายเกยกลางเสร็จก็มากรองใส่หม้อกันเลยนะครับผม กรองเพื่อเอากลางอกนะครับ ก็คนๆแบบนี้เลยนะครับผมเกยปลาตำเองนะครับ เสร็จแล้วก็มาไล่เกลืองแกงส้มแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ พอน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไปนะครับผมอย่าก้นปลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวปลาจะก้าวตั้งหม้อเลยนะครับผมแล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดอีกสักโลบนะครับก่อยมาปรุงรสทีหลัง พอเดือดแล้วก็ปรุงรสนะครับผม ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวนะครับก็ปรุงรสตามใจชอบนะครับผมของผมเกลือจะไม่ใส่ก่อนนะครับผมจะชิมดูก่อนเพราะว่าเกยกลางจะออกรสเข้มอยู่แล้วนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับผมแกงส้มปลาหม้อกับปลาโจรนะครับใส่มันขี้หนูนะครับผม พอใส่เกยกลางลงไปนะครับน้ำจะออกข้นๆแบบนี้เลยนะครับผม เวลากินก็จะกินพิษกันนะครับกับใส่เกยกุ้งธรรมดานะครับผม อันนี้จะกินแบบแน่นๆนะครับ เป็นเมนูของคนสมัยก่อนนะครับ การจ่ายเกยกลางแกงนะครับผมจะใส่ในแกงกะทิก็ได้นะครับหรือว่าแกงส้มนะครับผมจะอร่อยนะมากๆนะครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องวิถีคนป่าพรุควนเคร็งด้วยนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้สวัสดีครับผม